สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้ก็มาพาเพื่อนๆมาเที่ยวนะครับ วัดภูเขาทองนะครับวัดภูเขาทองหรือวัดสระเกศนั่นนะครับผม หลังจากหาที่จอดรถจอดลาได้แล้วนะครับผม ก็จะ เขาเดินเข้ามานะผม ก่อนอื่นก็ เดินไปล้างหน้าล้างตาก่อนนะครับทางไปห้องน้ำนะครับผม บรรยากาศมีโคมไฟไม่ได้สวยงามครับผม ล้างหน้าล้างตาเสร็จแล้วนะครับ มาครับนี่มีรูนกยุงนะผม วันนี้ก็จะอยู่ข้างล่างชั้นล่างนะผม แล้วก็จะมาอ้อมๆมาตรงขึ้นนะผม นี่ครับนี่นะครับที่ซื้อตั๋วซื้อบัตรซื้อตั๋วกันอยู่ตรงนี้นะผม มาชมกันเลย
บำเพ็ญ
บรรยากาศนะครับ ก็จะมีเสียงพระเทศน์นะผม คำสอนต่างๆนะผม ให้เราฟังตลอดเส้นทางนะครับนี่ครับน้ำตกนะผมน้ำตกจำลองนะครับ
เพื่อจะให้เกิดเป็นประโยชน์
มีไอ้น้ำ ร่มรื่นครับเข้าไปข้างใน
การระลึกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ร่มเย็นร่มเย็นนะครับ เสียงน้ำตกเสียง
นั้น เพื่อต้องการที่จะให้ได้ทราบว่า
ก็เป็นธรรมชาติดีนะผม ทำน้ำเป็นน้ำตกลดหลั่นไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ
พระพุทธองค์ ของเราทั้งหลาย ได้ทรงบำเพ็ญเมตตาบารมีอย่างสูงส่งอย่างไร
สวยงามร่มรื่นครับ
และน้อมการบูชา
นักท่องเที่ยวนะผม ทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างประเทศนะครับ
พระเมตตาบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ก็จะแวะเวียนกันมาตลอดนะครับ
อันเป็นส่วนแห่งพุทธบูชา
ภูเขาทองนะ
ซึ่งนักปราชญ์ทางศาสนาท่านกล่าวว่า
ภูเขาทอง หรือวัดสระเกศนะครับ
ย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก
เราก็จะชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
การระลึกถึงพระพุทธเจ้าแต่ละครั้ง การบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละครั้ง
น้ำตกนะครับ น้ำตก
เมื่อได้น้อมไปคุณ
เย็นนะครับมีน้ำกระเซ็นกระเด็นมาโดนตัวเราด้วยนะครับ
ที่ทำถูกต้อง ตามที่ท่านได้แนะนำไว้
บรรยากาศดีมากครับ
จึงเป็นเรื่องของการยกจิต
บรรยากาศร่มรื่นนะผมชมน้ำตกชม
ของตน ให้
ต้นไม้นะผม
สูงขึ้นไป
ที่มาปลูกไว้นะครับมองด้านล่างครับ
น้อมระลึกถึง พระเมตตาบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหลัก
สวยงาม ร่มรื่นครับ
อย่างยิ่ง ที่ระลึกถึง
ก็จะเริ่มมี เสียงระฆังดังมาบ้างนะครับทีนี้เพราะว่า เขาจะถึง บริเวณชั้นแรกๆนะผมที่ขึ้นไปนะครับอันนี้คงจะเป็น ที่ตรวจ
ตา
นักท่องเที่ยวนะครับ
โต
ชาวต่างประเทศนะครับ
จึงมีผลมาก
ชั้นแรกๆนะครับก็จะมีของใหญ่นะครับ มือคล้องนะครับเรียกมือคล้อง เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายอะไรนะครับ เสียงระฆังก็มีมา เสียงระฆังนะครับดังมานะครับผม เราเอาบ้าง เราเอาบ้างเคาะบ้างนะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับเป็นครับชมไปด้วยกันนะครับ อีกไกลครับอีกสูง เด็กๆก็โอเคอยู่นะครับ คนโตก็ชักจะเหนื่อยนะครับ
ใจ
ชั้นแรกครับ
ที่ปฏิบัติ
ขึ้นบริเวณที่สูงนะครับ
เป็นการน้อมใจเรียกร้อง
ก็จะเป็นทาง
ที่จะเข้าถึง
ลงมาทางนี้ก็จะเป็นทาง
ข้อปฏิบัตินั้น
ทิศเหนือนะครับ
ให้ปรากฏผล
เพราะว่ามัวแต่ถ่ายนะครับมัวแต่ถ่ายรูปนะผม
จะเป็น ข้อดีข้องามสองประการ
เลยไม่จำว่าทิศไหนทิศไหนก็วนไปเรื่อยๆนะผม
ก็ปรากฏผล
วนไปเรื่อยๆ
ในจิตใจของตน ผู้ปฏิบัติพระกรรมฐาน
บรรยากาศไปด้วยกันครับ
จึงจะได้ยินได้ฟัง และ เช่นวิปัสสนากรรมฐาน จากคณะ
มองไปไกลๆนู้นนะผม
นี้ ดังนั้นเมตตา
ที่ไหนไม่กันจำไม่ได้นะนี่คงจะเป็น
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เรียกอะไรนะเนี่ย
ที่ทรงบำเพ็ญแต่เพียรตอนพุทธกาล
ปราสาท
เมื่อนึกบูชาแล้ว
โลหะปราสาทประมาณนี้นะ
ก็จึงอธิษฐานตาม
ถ้าจำไม่ผิดนะเพราะ ไปทางด้านทิศตะวัน
ที่ท่านปฏิบัติมาประการ
ตกนิดๆนะผม
ก็ขอให้เมตตาบารมี
อันนี้ด้านทิศเหนือนะผม
ขอให้พระเมตตาบารมี
นี่ก็ไม่รู้วัดอะไรเหมือนกันนะผม
ในองค์
เป็น วัดสำคัญในกรุงเทพนะครับ
จงเกิดขึ้น
จำไม่ได้แล้วไม่ได้มานานแล้วนะครับ
ภายในจิตของข้าพเจ้า
มาชมบรรยากาศไปด้วยกันครับ
นี้เป็นส่วนแห่ง พระบารมีธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผม
ส่วน เมตตาบารมี
ทางก็จะ
ที่จะพึงปฏิบัตินั้น
เล็กลงเรื่อยๆ
ก็ปฏิบัติให้เป็นไปตามเหมาะสมแก่ภูมิชั้น
จะวนขึ้นวนขึ้นครับผม แออัดนิดนึงตรงนี้ก็ค่อยๆเดินนะครับผม
แห่งความเป็นสามัญชน ซึ่งจะได้พัฒนาไปโดยลำดับ ประการแรก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตั้งพระปฏิภาณแน่วแน่ ว่า
ตรงนี้ก็จะ
อย่าง
เป็นทางด้านทิศตะวันออกนะครับลงมาทางนี้นะครับ
สูงส่งกว่าวิญญาณ ดังนั้นความรัก
ดูบรรยากาศนะครับกรุงเทพมหานครนะครับผม
ในพระสัมมาสัมพุทธญาณ
มุมสูงจาก
คือเมตตา
วัดภูเขาทองนะครับผม
จะสูงส่งยิ่งกว่าความรักอื่นใด พระองค์สละได้ทุกอย่าง
ยังอีกนะครับยังไม่ถึงนะครับ ระฆังก็จะมีเป็นระยะระยะนะครับนี่ครับทางลงนะครับทางลงนะครับ
สูง ก็สละได้ ไม่เอาพระโพธิญาณเป็นหลัก
เสียงระฆังก็ดัง ดังอยู่ตลอดเวลานะครับ
ไม่ใช่
เพราะว่า มีการสั่นตลอดนะผมนักท่องเที่ยวก็เยอะครับนี่ครับ
นึกถึง ลูกๆว่า
บริเวณวัดครับนี่บริเวณวัดครับ
ความรักเรื่องพระโพธิญาณ
ตรงที่เรา
และพระองค์
จอดรถนะครับ
ราหุล ยังไม่สามารถที่จะทรงบำเพ็ญบารมี ไปสู่พระสัมมาสัมโพธิญาณได้ พระองค์ทรงตัดพระราหุลได้
ชมบรรยากาศไปเรื่อยครับผม
ด้วยถือว่าความรักพระราหุล ซึ่งเป็นพระโอรสของพระองค์ ไม่ได้สำคัญเกินไปกว่าความรักพระโพธิญาณ
ใกล้แล้วนะครับ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเหงื่อแตกเหมือนกันนะครับเหงื่อซิกเลยนะผม
พระสัมมาโพธิญาณ เมื่อ ความรู้สึกของพระองค์เป็นเช่นนี้
นะครับภาพมุมสูงครับทางด้านทิศใต้หรือเปล่าทิศใต้ทางตะวันตกนะครับผม
นักปราชญ์ในทางศาส จึงทรง นี่เป็นพระเมตตาบารมี
ถึงแล้วครับ
คือสละ
ถึงแล้วนะครับโอ้
ชีพ
สวยงามมากครับตรงนี้ครับ
โดยยอมมอบ
มอง
ชีวิตของตน เมื่อ
รองเท้าไม่ต้องถอดนะครับรองเท้าไม่ต้องถอดนะครับก็จะขึ้นทางนี้แล้วก็ ลงอีกด้านหนึ่งไปเลยนะครับ สวยงามครับกรุงเทพมหานคร
จะต้อง
ภาพมุมสูงนะครับ เราจะถอดไว้ข้างบนนะครับรองเท้าก็ต้องขึ้นไปสักการะเลยนะครับ
ตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ลงอีกด้านหนึ่งไปเลยนะครับ
ยะถาวาริวะหาปูรา
มาถึงแล้วครับดูบรรยากาศครับ
ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนัง
ชั้นบนสูง
เปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง
ค่อนข้างก็จะ
ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพ
ดอกไม้ธูปเทียนนะครับมาสักการะนะครับ ตั้งแต่นี่ครับดอกไม้ธูปเทียนมีครับ มีให้บูชานะครับ ลงมาแล้วก็จะ มาถึงก็จะนั่งพักผ่อนก่อนนะครับ นั่งพักผ่อนก่อนนะครับนี่ครับจะขึ้นสักการะบริเวณตรงนี้ครับตรงนี้นะครับบันไดนี้จะขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปสักการะนะครับ ตรงนี้ก็คือ นั่งพักผ่อนก่อนครับผมพักผ่อนเอาแรงก่อนนะครับผม ดู บรรยากาศกรุงเทพก่อนนะครับนี่ครับ มีหน้าต่างนะครับให้เราส่องไปข้างนอกนะครับ โอ้สวยงามนะ เป็นวัดอะไรบ้างเราก็ไม่รู้นะครับผมเราจำไม่ได้แล้วขึ้นมาข้างบนแล้ว ในแถวกรุงเทพมีวัดเยอะนะครับ ไหว้ข้างนอกก่อนนะครับ มีพุทธรูปรอบๆนะครับเราก็ไหว้ตรงนี้ก่อน ผมนั่งพักผ่อนสักพักนึงนะครับ ไปด้านล่างนะ เราขึ้นมาเมื่อกี้นี่แหละผม เราขึ้นมาเมื่อกี้นี่แหละครับ ไปข้างล่างเลยนะครับ มีบรรยากาศด้วยนะครับบรรยากาศน้ำด้วยนะครับตรงนี้ สวยงามสวยงาม เอาพอดีเลย มาทีนี้ถึงทีเราแล้วนะผม ว่างแล้วนะครับ ก็เราขึ้น ไปสักการะนะครับผมไปกราบไหว้นะผม รอจังหวะที่ผู้คนบางๆหน่อยนะครับ เพื่อเราจะถ่ายรูปด้วยนั่นแหละ ถ่ายวิดีโอด้วยสาธุสาธุ สาธุ ก็ถ่ายบรรยากาศไปเรื่อยๆทีนี้นะครับ ถ่ายรอบๆนะผมดู ผู้คนด้วยนะผม มีใครสักการะตรงไหนบ้างผมจะรอบมันมีสี่ทิศนะ ทีนี้เราขึ้นทางทิศตะวันตก ก็มานี่ทางทิศเหนือครับ เสร็จแล้วก็จะมา ทางทิศตะวันออกวนไปทางนี้นะ ผมวนมาทางนี้นะ วนตาม เพื่อนๆเขาพาเดินไปไหนก็เดินไปทางนั้น อีกเสาหนึ่งก็จะมาเป็นทาง ทิศใต้นะประมาณนี้นะผมดูประมาณนะผมก็วนจนจำทิศทางไม่ได้นะผม วนขึ้นมานะครับสาธุนะครับ เสร็จแล้วก็จะ จบเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกคนนะครับที่มาชม